สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย คุณตาวิถีไทย เช้าเช้านี้ <coughs> เอาต้นไม้มงคลอะไรมารีวิวหรือ นี่นี่เห็นไหม นี่คือต้นอะไร ลองทายดูสิ นี่นี่ ใบแหลมๆนี่ นะเป็นเรียวๆ แล้วก็มีเป็นร่องเป็นคลื่นตรงขอบตรงขอบนะเป็นเป็นคลื่นเป็นเกลียวคลื่นนะ แล้วก็ใบอ่าออกเป็นแบบเนี้ยนี่นี่นี่ ด้านหลังก็จะเป็นสีแดง นี่แหละ คือเอกลักษณ์ของต้นคล้ามงคลอืมแต่ว่า ต้นคล้านี่ก็มีหลายอย่างมีหลายประเภท หลายชนิดนะ นี่คือคล้าริบบิ้นโอ้คืองามแท้คุณตาวิถีไทยเป็นว่า คล้าริบบิ้นนี่ <coughs> ลองพูดถึง สรรพคุณของเขามาสัก สามสี่ ประการสิ ประการแรกก็คือว่าเป็นไม้มงคล อันตอนที่คุณตาวิถีไทยไปซื้อกับข้าวในตลาดมียายอันนึง <coughs> เออเราก็อยากเป็น ทางอัน มีความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้มงคลได้เออเอาไปตั้งไว้ในข้างๆ โต๊ะขายของบนบนไอ้สามล้อเข็นของเรานะ ว่าง่ายๆไป อ่าตั้งไว้ตรงมุมตรงแจมุมนี่แหละคล้าริบบิ้นนี่แหละ แม่นยังยายไอ้นี่ตอนนั้นคุณตาวิถีไทยยัง <coughs> ยังบจักซื้อยังบจักซื้อต้นไม้อันนี้ โอ้ต้นแห่งการ อ่าเขาเรียกว่าเรียกลูกค้าเราอะ อ่า ต้นไม้แห่งการ อะไรกันว่า เงินค่าขายดีว่าง่ายๆไป อ่าต้นค้าขายร่ำรวยเพิ่นว่าเออว่าง่ายๆแบบนั้นแหละเพิ่นว่าโห อยากได้เอาไปปลูกเด้ว่าเออ ป่าทิโท บัดนี้รถไปเซิร์ชเขาเบิ่งในเน็ตนะเบิ่งในเน็ต นี่คือคล้าริบบิ้นแต่ <coughs> ชาวบ้านเฮานี่มีความเชื่อว่าต้นคล้าริบบิ้นนี่ อ่าจะมี เขาเรียกว่า มีในเรื่องของการเรียกลูกค้าเวลาค้าขายทำมาค้าขายอืมเอาไปไว้ในปลูกไว้ในร้านในหน้าบ้านหน้าเรือนเรียกลูกค้าเขาเรียกว่ามิตรสัมพันธ์นะสร้างมิตรสัมพันธ์อืมที่ดี เวลาลูกค้ามาก็อยากชวนเบิ่ง ชวนอยากซื้ออยากหาร้านค้านะว่าง่ายๆไป ประการที่สอง เป็นไม้ประดับสวยงาม แม่นว่าบ่มีความ ในเรื่องของ เรื่องของเชียงเสี่ยงโชควาสนา เรียกลูกค้าก็ตามแต่คล้าริบบิ้นมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองพื้นหลังสีแดงนะ ด้านหน้าสีเขียว แล้วก็มีร่อง แล้วก็มีขอบใบนี่เป็นเกลียวสีแหลมๆนะงามเป็นตะแพง แม่นไผ่เบิ่งก็น่ารักต้นอันนี้แปลกแปลกสวย เป็นใบที่ซ้อนกันขึ้นมาทีละข้างทีละข้างนะเวลาขึ้นมานะ <coughs> แตกออกเป็น เป็นกระจายออกนะมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของความงามอีกแบบหนึ่ง อืม บางชนิดแตกเป็นเป็นขึ้นมาทั้งสองข้างแต่ตัวนี้แตกกระจายออกทุกทิศเห็นบ่ต้นนี่ เห็นบ่แผ่ออกทุกทิศเลยนะมันก็เลยเป็นความงาม <coughs> ประการต่อมา คุณครู บางโรงเรียน เอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีในชั่วโมงศิลปะ นักเรียนชอบมากคุณครูครับ ชั่วโมงนี้ผมเป็นชั่วโมงที่ผมชอบมาก ไม่รู้เป็นอะไรเป็นว่าอ้าวก็มักแล้วเนาะวิชาวาดเขียนโดยเฉพาะคุณครูเอาต้นไม้มาให้พวกเราวาดนี่ยิ่งชอบและพวกเราก็จะได้รู้จักรู้จักต้นไม้ด้วยเพิ่นว่าอืม พวกเธอวาดเต็มที่เลยวันนี้ตุ๊กตาของครูคือคล้าริบบิ้นสันเอามาตั้งไว้โต๊ะตรงกลางนะโต๊ะตรงกลาง ห้องเรียนตั้งไว้โต๊ะตรงกลางแล้วก็นักเรียนก็อ้อมนะนั่งอยู่ใน โต๊ะวาดเขียนนั่นแหละมันสีเนืองๆสี่สิบห้าองศาวาดเขียน เป็นชั่วโมงจนออดดังนักเรียนเขาบอกอยากลุกอ่าเอ้าหมดเวลาแล้วเหรอครับคุณครูครับหนึ่งชั่วโมงแล้วนักเรียนว่าสัน <laughs> เออ เออ เออบาดนี้ นอกจากในระดับประถมแล้วนะ ในระดับ
หลอดใหญ่ถุงหนึ่ง
ในระดับมหาลัยนี่เออ ก็จะเอามาให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูล ได้วิเคราะห์วิจัยอันเนี้ยเพราะในระดับมหาลัยนี่ต้องวิเคราะห์วิจัยสืบค้นข้อมูลรวบรวม ว่าแท้จริงแล้วต้นคล้าริบบิ้นนี่ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศใดนะประเทศไทยบอกหรือเป็นของต่างประเทศถ้าเป็นของต่างประเทศนี่ <coughs> เขามีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะแล้ววงของเขานี่ อ่ามันเป็นวงต้นหยังเป็นตระกูล อ่าตระกูลหญ้าบอกแบบนี้เป็นต้นเนาะ <laughs> ตระกูลคล้านั่นแหละว่าง่ายๆไปถ้าแม้นทางเฮาก็ดีเออแบบนี้ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็ มา present หน้าห้องได้ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ถูกต้อง ก็จะได้ คะแนนมากนะ แล้วทีนี้พอ อ่า present เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ ก็เอา มาโหลดลงใน YouTube Facebook Instagram เพจเว็บไซต์ TikTok ไลน์ ใครอยากได้ข้อมูลทักแชทเข้ามา พวกเธอก็ขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งไหน นี่นี่คล้าริบบิ้นนี่นะ ปลูกไว้ อ่าปลูกไว้โบเสียหลาย สร้างรายได้ นี่ต้นนี้ก็สิประมาณสักห้าสิบหกสิบได้นะ หรือแปดสิบ นี่เห็นบอก ทักแชท เข้ามาพวกเธอขายเลยนะ เพราะนี่คือ พฤกษศาสตร์ ที่สามารถขายได้ต้นไม้มงคลว่าง่ายๆไป <laughs> บวกค่าส่งแหน่นิดหน่อยอ่า นอกจากนั้น ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณบางคนบอกขาย ซื้อเอาไปฝาก ซื้อเอาไปเป็นของบรรณาการให้ ไปเยี่ยมยาย ไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่คิดถึงตากับยาย จริงๆพวกเธอมาแต่มือเปล่าก็ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมา ก็ดีใจมากแล้วล่ะหลานเอ้ยว่าซั่นเออคุณตา ยายเด้บัดนี้ยายก็ย่างเคี้ยวน้ำหมากมา ยายก็ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆเหมือนกัน แต่ต้นคล้าริบบิ้นนี่ ถ้าปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นนะหลานเอ้ยขอบน้ำใจพวกเธอจริงๆที่ซื้อมาฝากตากับยาย เราหุ่นจักต้นไม้มงคล คนสมัยตะเก่าตะกี้สิหุ่นจัก แต่คนสมัยนี้ก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงแล้วล่ะเรื่องต้นมงต้นไม้เนาะถ้าบ่สนใจอีหลี <laughs> เออ บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทโรงแรม ร้านค้าร้านขายเอาไปประดับ นะ ประดับฮวงจุ้ยด้วยก็ได้ ต้นอันนี้นะ เออเห็นบอกคือยายนะเราไปขายเอาไปขายของอยู่ในรถเข็นลาวนะขายกับข้าวแล้วไปตั้งไว้ในมุมรถเข็นลาวแล้วว่ามันเป็นต้นไม้แห่งการเรียกลูกค้าอะไรว่าเออเอาอันนี้มาปลูกไว้นี่ เอาอันนี้มาตั้งใส่กระถางไว้ใน รถเข็นขายของนี่ ลูกค้านี่ดีนะติดใจมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมันจะมีแนวส่วนให้ มาซื้อของมาใช้บริการอืมอย่างนี้เป็นต้นบ้านพักโฮมสเตย์ก็ดีเนาะเอาไปเห็ดเป็นปลูกไว้ใน กระถางงามๆบนห้องไอในโต๊ะรับแขกนะเห็นบอกเอาอันนี้อืมเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมเห็นบอก หนึ่งไม้มงคลสองไม้ประดับสวยงามสามไม้ฟอกอากาศสี่ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ ห้า ไม้แห่งการสมนาคุณ ขอบคุณ เอาไปบรรณาการเป็นของฝากของต้อนของที่ระลึกว่าง่ายๆไปเออต้นไม้นี่นี่เห็นเบาะใบของเรางามๆนี่ ไผสิบ่อยากได้เนาะใส่กระถางงามๆเข้าไปแล้วเปลี่ยนจากถุงอันนี้ นะมาเปลี่ยนใส่กระถางอันนี้เอองามขึ้นว่าง่ายๆไป เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ คล้าริบบิ้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม